ความประทับใจตลอด สิบ กว่าปีของการทำงานส้มมันมันเยอะมากแหละ แต่ ถ้าถามว่าอะไรที่ดีที่สุดมันคือมิตรภาพ มันคือความสัมพันธ์ moment ที่เราได้ได้มา chit chat นะเพราะส้มว่า after all เราก็คือ social animals เนาะถ้าถามว่าอะไรดีที่สุดในการทำงานที่นี่นะคะ ก็น่าจะเป็น relationship แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับอาอาจารย์ท่านใหม่ใหม่ที่ได้ได้เข้ามาเป็นสมาชิกร่วมกันเนี่ยนะคะ กับหลาย ๆ ท่านรู้สึกว่า น้องๆรุ่นใหม่ ๆ ที่จะต้องมาแทนคลื่นลูกเก่าๆเนี่ยรู้สึกว่าแต่ละท่าน fully equipped มาก well rounded มาก มีมีความสามารถมากนะคะ ถามว่าอนาคตอยากฝากอะไรก็คงจะต้องฝาก CMU ไว้กับกับทุกท่านนะคะที่เพราะพวกเราอีกไม่กี่ปีก็คงจะเกษียณไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมีอาจารย์อาจารย์รันอย่างท่านอื่น ๆ ที่ได้เข้ามา เป็นสมาชิกในครอบครัวของ CMU นะคะก็น่าจะจะได้นำให้ CMU มีดีขึ้นขึ้นไปเนาะน่าจะประมาณนั้นนะ